โอเค วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ How do you say?
คอคอเป็นไรนะ
No, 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 it's Hermes. Anyway วันนี้เราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับ Hermes นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ที่โดนยกย่องมาก Hermes อ่ะเขามีแบรนด์ philosophy ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซี อี โอ เขาบอกว่าเขาไม่มี policy เรื่องเกี่ยวกับ image แต่เขามี policy เรื่องเกี่ยวกับ product ซึ่งแปลว่า product ของเขาอ่ะต้องดีที่สุดเท่านั้น ทุกสิ่งอย่างต้องมาจาก French workshop ของเขาเท่านั้น ปัจจุบันนับถึงทุกวันนี้ Creative Director Pierre Alexis Dumas ก็ยังต้องเป็นคนที่ sign off ทุกชิ้นงานของ Hermes ไม่ผ่านตาเขาไม่ได้ขาย เขามี culture ที่เหมือนที่อื่นหนึ่งเขาเรียกว่า spirit of conquest สองครั้งต่อปีนะ มันจะมีอีเวนท์ที่เรียกว่า podium เขาจะเชิญ manager ของแต่ละร้านอ่ะก็เชิญทุกคนมาฝรั่งเศสเขาจะมีสินค้าวางอยู่จำกัดนะ ทุกคนมีมีเหมือนกันไม่ได้ เขาให้เลือกเลย you จะเอาวันไหน ก็เลยเป็นเหตุผลว่าร้านทุกร้านของ Hermes อะจะมีสินค้าที่ไม่เหมือนกัน สอง ความ creative ซึ่งอยากจะบอกว่า Hermes ปกติอ่ะเขาไม่ micromanage เลย สมมติว่าปี สองพันสิบเก้า อ่ะคือตามความฝันตัวเอง คือเขาให้กว้างๆ แล้วก็ให้ดีไซเนอร์จินตนาการเองนะครับ
อ่า
เพราะเขาเชื่อดีไซเนอร์เขามากๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า
อีกอย่างหนึ่งคือ craftsmanship แปลว่า craftsman ทุกคนอ่ะ คนที่จะมาทำกระเป๋าให้เขาอ่ะ ต้องมีผ่านการ training สอง ปี และเขาจ้างแค่ สองร้อย คน แล้วก็ patient ครับ เขาอยากให้ทุกคนต้องรอ you มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ อันนี้เป็นศิลปะของเขา เพราะเขาเชื่อว่ายิ่งบอกว่าคนห้ามไม่ได้ไม่ได้อะไรอ่ะ คนจะยิ่งอยากได้ แล้วก็สุดท้าย authenticity แปลว่า you จะไม่เคยเห็น Hermes อะจ้างดารามาถือเลย Hermes จะไม่จ้างดารา
แต่ดารุคนแม่งต้องมี
จะไม่มี influencer marketing ก็เลยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้ Hermes แตกต่าง